Fun Booking หรือระบบการจองตัวใหม่ของ Funcrowd เริ่มต้นที่การติดตั้ง เมื่อติดตั้งแล้ว ระบบการจองตัวเก่าที่ติดมากับตัวระบบ Funcrowd นั้นจะหายไป ดังนั้นระบบการจองจึงไม่ซ้อนทับกัน เริ่มต้นที่การจัดการจอง จากนั้นไปที่การตั้งค่าการจอง ขั้นตอนแรกทำการสร้างสาขา โดยสามารถใส่ชื่อสาขา ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ และรูปภาพ ซึ่งรูปภาพนั้นจำกัดขนาดไม่เกิน 1 เมก และไฟล์ภาพนั้นต้องมีสัดส่วนอยู่ที่ 2:1 เมื่อทำการสร้างสาขาเสร็จเรียบร้อย สามารถที่จะแก้ไขที่ปุ่มแก้ไข หรือทำสำเนา Copy มาอีกหนึ่งสาขาก็ได้เช่นกัน โดยหากสาขานั้นไม่ได้ทำการใช้งานแล้ว สามารถกดที่ปุ่มแก้ไข จากนั้นทำการใส่ trash หรือถังขยะ เพื่อปิดการใช้งาน สาขานั้นจะอยู่ในถังขยะ ซึ่งเราสามารถแสดง trash และนำกลับมาใช้ใหม่ได้ ต่อไปตั้งค่าบริการในแต่ละสาขานั้นๆ วิธีการกดไปที่ปุ่มฟันเฟืองด้านข้างของชื่อสาขานั้นๆ จากนั้นให้เราไปเริ่มต้นที่เงื่อนไขการจอง โดยทางร้านสามารถใส่ข้อกำหนดและเงื่อนไขการจองต่างๆได้ รวมถึงรูปภาพ การจำกัดจำนวนการจองสูงสุดต่อชั่วโมง และสามารถเลือกลำดับการแสดงตัวเลือกการจอง ว่าจะให้ประเภทบริการการจองขึ้นก่อน หรือแสดงเวลาการบริการขึ้นก่อน สวิตช์แสดงเวลาทำการ ตัวเลือกประเภทห้อง ซึ่งได้แก่ ประเภทห้องรวม และประเภทห้องเดี่ยว เหมาะกับการใช้งานหลากหลายธุรกิจ อาทิเช่น ร้านอาหาร หรือธุรกิจที่มีการแบ่งประเภทห้อง แสดงตัวเลือกที่จอดรถ หากว่าทางร้านมีบริการล็อกที่จอดรถ สุดท้ายสามารถให้ลูกค้าแนบภาพการจองได้ โดยจะแสดงตัวอย่างเงื่อนไขการจองที่ด้านล่าง จากนั้นกดบันทึก หัวข้อวันหยุด ทางร้านสามารถกำหนดช่วงระยะเวลาวันหยุด เช่น วันหยุดนักขัตฤกษ์ หรือวันหยุดตามที่ร้านต้องการได้ โดยทางด้านล่างจะแสดงวันหยุดที่ทางร้านได้กำหนดเอาไว้ วันหยุดที่ทางร้านกำหนดเอาไว้จะเป็นสีขาวอ่อนจาง ซึ่งจะทำให้ลูกค้าไม่สามารถจองได้ วิธีการเพิ่มวันหยุดกดที่คำว่าเพิ่ม จากนั้นกำหนดช่วงระยะเวลาการหยุด กำหนดวันเริ่มต้นและวันสิ้นสุด ใส่ชื่อวันหยุด แล้วกดบันทึก เพียงเท่านี้ก็สามารถกำหนดวันหยุดได้แล้ว วันทำการของทางร้าน สามารถกำหนดวันเปิดและปิดทำการของทางร้านได้ในแต่ละสัปดาห์ โดยสามารถระบุเวลาเริ่มทำการและเวลาปิดทำการในแต่ละวันได้ ทั้งนี้สามารถดูตัวอย่างได้ที่ทางด้านล่าง กดบันทึกเพื่อบันทึกข้อมูล หัวข้อบริการ คือการกำหนดประเภทบริการการจองรูปแบบต่างๆของทางร้าน โดยสามารถกดที่คำว่าเพิ่ม จากนั้นใส่ชื่อบริการที่ต้องการ ทำการกดบันทึก เมื่อตั้งชื่อบริการเสร็จเรียบร้อย ให้กดที่ปุ่มแก้ไข ทางด้านขวามือ กำหนดจำนวนที่ให้จองได้ สรรพนามที่ให้จอง ระยะเวลาบริการ โดยมีหน่วยเป็นนาที สามารถแสดงหมายเหตุของบริการนั้นๆได้ ในการเปิดการยืนยันการจองอัตโนมัติ จำเป็นที่จะต้องระบุจำนวนการจองสูงสุดไม่เกินต่อครั้งเอาไว้ด้วย สามารถกำหนดการเปิดการจองแบบเหมา และอย่าลืมเปิดการใช้บริการ นอกจากนี้ทางร้านสามารถตั้งค่ารอบการจอง โดยหากว่าในระยะเวลาการจองได้ระบุเอาไว้ เมื่อเราทำการเพิ่มรอบการจอง ก็จะเพิ่มตามรอบระยะเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ หากรอบระยะเวลาการจองนั้นไม่ต้องการแล้ว ให้เลื่อนไปทางด้านขวา กดที่สัญลักษณ์ถังขยะเพื่อลบรอบเวลาการจองนั้น เรียบร้อย กดบันทึก บริการที่เราตั้งค่าก็จะเสร็จเรียบร้อย สามารถดูตัวอย่างบริการได้ที่ทางด้านล่าง หากบริการนั้นทางร้านต้องการลบ สามารถกดที่สัญลักษณ์ถังขยะเพื่อลบบริการนั้นๆ หรือหากต้องการทำสำเนาบริการนั้น ให้กดที่ปุ่มทำสำเนา เมื่อตั้งค่าทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย กดเปิดใช้สาขาที่ด้านบนของบริการทั้งหมด เท่านี้การตั้งค่าบริการการจองด้วยระบบ Fun Booking ก็เสร็จเรียบร้อย วิธีการใช้งาน การจองของลูกค้าสามารถกดที่ปุ่มการจอง จากนั้นเลือกสาขาที่ลูกค้าต้องการ สามารถอ่านเงื่อนไขการจองและข้อกำหนดต่างๆที่ร้านกำหนด รวมถึงเวลาทำการของแต่ละสาขาได้ กดรับทราบเพื่อทำการจองต่อไป สำหรับชื่อผู้จอง หมายเลขติดต่อ และอีเมล ทางระบบจะดึงข้อมูลของลูกค้าสมาชิกไว้ให้อยู่แล้ว แต่ถ้าลูกค้าสมาชิกต้องการจองในนามบุคคลอื่น สามารถเปลี่ยนแก้ไข ชื่อผู้จอง หมายเลขติดต่อ และอีเมลได้ตามต้องการ เลือกวันที่จอง สำหรับวันที่จองที่สามารถจองได้ จะเป็นสีดำเข้มทึบ และวันที่จองที่ไม่สามารถจองได้ อาทิเช่น วันหยุดของทางร้าน หรือช่วงวันหยุดที่ทางร้านกำหนด จะเป็นสีขาวซีด ไม่สามารถเลือกจองในเวลานั้นได้ เลือกบริการที่ต้องการ อ่านคำอธิบายและเลือกรอบเวลาที่ต้องการได้ สามารถระบุจำนวนการจอง ส่วนเงื่อนไขอื่นๆ เช่น ประเภทห้องที่จอดรถ การแนบรูปภาพ ขึ้นอยู่กับว่าในเงื่อนไขการจองของทางร้านนั้น ได้มีระบุหรือไม่ นอกจากนี้ลูกค้าสามารถใส่หมายเหตุได้ แล้วกดยืนยัน หากการจองสำเร็จเสร็จสิ้น และถูกยืนยันการจองอัตโนมัติ ลูกค้าจะได้รับยืนยันการจองทันที โดยไม่สามารถแก้ไขการจองนั้นได้ ทำได้เพียงยกเลิกการจองเท่านั้น แต่หากทางร้านไม่ได้เปิดการจองอัตโนมัติเอาไว้ หรือการจองของลูกค้าไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขที่ร้านกำหนด ทางร้านจำเป็นที่จะต้องไปจัดการการจองที่เกิดขึ้น โดยทุกการจองที่เกิดขึ้น ทางร้านจะได้รับการแจ้งเตือนบนไลน์กลุ่ม Notify วิธีการจัดการการจองของร้านค้านั้น ให้ไปที่บทบาทของการเป็นร้านค้า แล้วกดที่ปุ่มจัดการจอง สามารถเลือกจัดการจองแต่ละสาขา หรือกดที่ปุ่มจัดการจองทุกสาขา โดยทางร้านสามารถมองเห็นรายการได้2รูปแบบ คือรูปแบบรายการการจอง ที่สามารถเข้าไปกดทำรายการ เพื่อทำการยืนยัน หรือทำการยกเลิกการจองนั้นๆได้ และรูปแบบที่2 สามารถกดเข้าไปดูในรูปแบบของปฏิทิน ซึ่งจะมีสรุปในรูปแบบของปฏิทิน โดยหากการจองนั้นได้รับการยืนยันแล้ว จะเป็นสีเขียว แต่ถ้าหากการจองนั้นอยู่ในสถานะรอยืนยันการจอง จะเป็นสีเหลือง ในแต่ละหัวข้อทางร้านไม่สามารถกดเข้าไปเพื่อแก้ไขรายการได้ จำเป็นที่จะต้องทำในรายการการจองเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถยืนยันการจองให้กับลูกค้าได้แล้ว ลูกค้าของทางร้านสามารถเข้าไปดูประวัติการจองด้วยตนเองได้ที่เมนูบาร์ในหัวข้อประวัติและประวัติการจอง หรือหากสนใจในการติดตั้ง Flex Message ซึ่งจะเป็นการแจ้งเตือนการจองให้กับทางลูกค้าทราบ ผ่าน LINE Official Account ของทางร้าน สามารถติดต่อได้ที่ Funcrowd Care ค่ะ